สวัสดีครับ วันนี้ช่วงโหนกออนไซต์นะครับ วันนี้ก็จะมามาเพื่อนนะครับ มาดูก่อนว่าลูกค้า Fortuner คันนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ทำ Civic กับเรา เต็มระบบใส่ Endless ใส่ เอส ซี Suspension นะครับ แล้วลูกค้าก็ซื้อ Fortuner เข้ามานะครับ ก็มีการอัปเกรดระบบเบรกระบบล้อไปแล้วนะครับ คราวนี้ลูกค้าก็เลยมองว่าเฮ้ยผมเองก็เป็นแนวทางว่าอยากให้ดูก่อนว่าลูกค้าเนี่ยใช้ช่วงล่างแล้วพอหรือเปล่า หลังจากที่การติดตั้ง Endless เข้าไปนะครับ ลูกค้าก็รู้สึกว่าเฮ้ยรถเนี่ยยังอยากได้ช่วงล่างที่ดีกว่านี้ ก็เลยไป test drive รถผมมา ก็เลยรู้สึกว่าเออถึงเวลาแล้วที่ต้องอัปเกรดช่วงล่างจัดทรงเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มาดูว่าวันนี้ลูกค้ามาอัปเกรดอะไรกับ P สองพันสิบสาม ไปชมกันเลยครับผม ก่อนอื่นเลยต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นกันอาจจะรู้สึกว่าเป็น Toyota จี อาร์ นะครับ แต่ Fortuner ตัวนี้ไม่ใช่ จี อาร์ นะครับ เป็นตัว TRD สอง นะครับ ซึ่งลูกค้าเนี่ยแปลงหลังมาเป็น จี อาร์ นะครับ ก็จริงๆพี่เขาแต่งรถค่อนข้างดูเลยว่าตัวเองต้องการอะไรนะครับ ก็เราก็จะมาไล่ก่อนว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการเนี่ยตรงกับสเปคที่เราเคยจัดสเปคให้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็เลยลองให้พี่เขาไป test รถผมมา พี่เขาบอกเออพี่โหนกแม่งเริ่มไม่ไหวแล้ว ขออัพช่วงล่างหน่อยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดจบเลยนะครับสำหรับ TRD สอง แล้วกัน ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับ ชุดช่างหน้า Profender Tune Series สเปคโหลดนะครับ จะเป็นสเปคสำหรับโหลดโดยเฉพาะนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นตัว Fortuner Tune Series สเปคโหลดเหมือนกันนะครับ หน้าลูกค้าต้องการประมาณนิ้วครึ่งหลังลงประมาณนิ้วหนึ่งหลังก็เลยรัดด้วยสปริงของแบรนด์โอซี่เข้าไปนะครับ ก็ตอบโจทย์ทั้งหน้าและหลังนะครับ แล้วก็ลูกค้าเลือกซื้อตัวปีกนกนะครับพอต้องการปรับองศาด้านหน้าเขาบอกว่าเลี้ยวแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์การติดนะครับ คราวนี้ก็มาเจอด้านหลังหน่อยนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยตัวผมเองเคยใช้กันโคลงนะครับ กันโคลงของแบรนด์นี้ผมชอบมากคือแบรนด์ซูเปอร์โปรนะครับ ต้องยอมรับว่าซูเปอร์โปรเนี่ยมีเหล็กทั้งหมดสามรูหมายความว่าคุณสามารถตั้งระยะนะครับ ตั้งระยะของกันโคลงได้อีกสามระยะนะครับ ฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนเพื่อนๆก่อนว่าเวลาการติดตั้งสำคัญนะครับ และคุณต้องรู้ด้วยว่าหัวใจของการลองรถเนี่ยคือเรื่องอะไร ตอนจบจะพาไป test drive กันดูว่าใน TRD สอง เนี่ยในสเปคโหลด Tune Series รวมกันโคลงหน้าหลัง feeling จะเป็นยังไง ก็วันนี้อาจจะพาขับไกลหน่อย เพื่อจะได้รู้ feel ว่าในความเร็ว High Speed และ Low Speed เนี่ย Profender ตัวนี้เก็บอาการได้ดีไหมใน TRD สอง นะครับ ก็เดี๋ยวรอชมการติดตั้ง และเดี๋ยวตอนจบไปขับรีวิวกัน หลังจากเรา test drive มาประมาณรอบหนึ่งแล้วนะครับผมกำลังเดินทางกลับไปที่สาขาบางใหญ่นะครับอยู่บนถนนรัตนาธิเบศร์ นะครับต้องอธิบายก่อนว่าเวลาผมทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆดูเนี่ย ผมจะไม่วิ่งบนถนนลาดยางเลย นะครับเพราะผมรู้สึกว่าถนนลาดยางเนี่ยมันเป็นถนนที่ง่าย สำหรับการที่เราจะจะอธิบายให้เพื่อนๆฟัง นะครับฉะนั้นเนี่ยบนถนนรัตนาธิเบศร์เนี่ยส่วนใหญ่ ถนนมันเป็นถนน คอนกรีต ฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นคอนกรีตเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความกระด้าง ถึงการเกาะถนนที่แตกต่างกับถนนที่เป็นลาดยาง นะครับฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมเลยก็ต้องพูดก่อนว่าอย่างถ้าคน คนที่มีปัญหาเรื่องของการ control รถในตระกูล Fortuner เนี่ยการที่คุณติดตั้งโช้คชุด True Series รวมถึงชุด ปีกนกแล้วก็ตัวตัวกันโคลงของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าการให้ตัวหรือว่ารถที่มันเป๋เนี่ย มันหายไปประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องพูดตรงว่าด้วยพื้นฐานของรถ Fortuner เนี่ยรถมันมีความสูงแล้วมันก็มีความลอยตัวแบบอัตโนมัติ นะครับฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามาเปลี่ยนเนี่ย แน่นอนแหละดีขึ้นประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจทย์แต่ละตัวอยู่ที่ทุกคนเลือกไว้อย่างคันนี้ ลูกค้าผมโหลด การโหลดรถ Fortuner บางรุ่นโหลดแล้วสามารถตั้งศูนย์ไม่ลง ล้อ ล้อล้มไม่เท่ากัน นะครับการที่เปลี่ยนตัวปีกนกไปจะสามารถทำให้ camber เนี่ย มันตั้งตรงได้ล้มมากกว่าเดิมได้ ฉะนั้นเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่คนที่โหลดรถ เยอะหรือยกเยอะ ประเด็นตรงนี้ทุกคนจะต้องเปลี่ยนปีกนกช่วย นะครับแล้วก็ลูกหมากปรับองศาสามารถ support ในรอยต่อถนนช่วยคุณได้ในกรณีหนึ่ง นะครับสำหรับคนที่ต้องการความละเอียดอ่อนแล้วกันกับกับการใช้ชีวิตเรื่องรถตรงนี้เนาะ ซึ่งถามผมว่า สำหรับผมเนี่ยในตัว Tune Series เนี่ยต้องยอมรับเลยว่ามันมี Product โหลดกับ Product ยกอย่างคันนี้โหลด ฉะนั้นน่ะเราต้องการรีดประสิทธิภาพโช้คให้ออกมาบนพื้นถนนให้ได้มากที่สุด นะครับฉะนั้นเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเบอร์ของ Tune Series มันมีเบอร์ค่อนข้างเยอะ นะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องมาปรับจูนก่อนว่าเวลาใช้ไปแล้ว ห้าพัน โลหมื่นโลชอบหรือเปล่า เพราะโช้คแต่ละยี่ห้อเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าเวลาติดตั้งมาวันแรก กับใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับน้ำมันมันจะคงที่มากกว่า ฉะนั้นเราต้องมีการ run-in นะครับเรื่องของระบบตรงนี้ให้ดีอย่างคันนี้ผมก็ copy รถผมมาเลย เจอเบอร์ที่รู้สึกว่าโอเค ไม่ได้กระด้างจนเกินไป ไม่ได้นุ่มจนเกินไปเก็บรอยต่อถนนได้ดีนะครับผมก็เลือกว่าเออเบอร์นี้โอเคนะครับอย่างลูกค้าท่านนี้ก็ใส่ล้อเลนโซ่ขอบยี่สิบซึ่งรถผมใส่ขอบสิบแปดนะครับถามว่า mood อาจจะใกล้เคียงกันนะครับเพราะว่าด้วย Product ที่พี่เขาเลือกใช้อยู่วันนี้ ก็ไม่ได้ต่างกับรถผมเยอะนะครับจะต่างกันที่แก้มยางที่แก้มผมเป็นแก้มหกสิบแต่แก้มเขาเป็นแก้มห้าสิบ นะครับสเปคก็ใกล้เคียงกันกับหมดเบรกผมเบรกพี่เขาใช้โหดกับผมเบรกเขาใช้ Endless หน้าหลังเลยนะครับต้องถามว่าเรื่องเบรกอย่างที่บอกแหละพี่ท่านนี้ก็ทำกับเรามาตลอด เราก็เลยต้องบอกกันว่าสำหรับคนที่ได้เบรกที่มันแบบ High Performance High End แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็มักจะติดใจกันนะครับรวมถึงว่าอย่างพี่ท่านนี้เดินทาง ขึ้นเหนือลงใต้บ่อยนะครับก็เขาก็ต้องเลือกเบรกที่มัน ตอบโจทย์แล้วก็ support เรื่องของเวลาการใช้งานจริงๆนะครับเพราะเบรก Endless เนี่ยมันต้องพูดตรงๆว่ามันสั่งหยุดได้ตามใจเราอะนะครับ คราวนี้ต้องลองอธิบายเพื่อนๆก่อนว่าการทำรถ Fortuner เนี่ยนะครับหลายๆคนอยากให้มองมองอย่างหนึ่งเลยว่าจุดสำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเคลียร์ปัญหาเรื่องช่วงล่างให้ได้ก่อนนะครับเพราะรถ พี พี วี เนี่ยหรือว่ารถตระกูลที่เราใช้กันอยู่เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเก็บรอยต่อส่วนสูงรถเยอะนะครับเรื่องเกี่ยวกับลมเรื่องเกี่ยวกับตรงนี้จะเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ นะครับอ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงเลยคือเรื่องของการตั้งศูนย์ล้อผมว่ามันเป็นหัวใจของของรถรุ่นนี้ที่มันเจอปัญหากันมาเยอะเนาะ อ่าฉะนั้นเนี่ยทางผมเองก็มีข้อมูลที่รู้สึกว่าอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย P สองพันสิบสามทำ พี พี วี เป็นหรือเปล่า นะครับช่วงนี้ผมก็ทำคลิปมาให้ดูแล้วกันว่าแนวทางการนำเสนอผมผมอยากเอาเรื่องราวความเป็นจริงมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่คนคนเจอมาบน Product แบรนด์ใกล้เคียงกันนะครับเราเคยบอกแล้วว่า รถทุกคันนะครับหลักการทำรถใกล้เคียงกันหมดอยู่ที่ว่าการอ่านโจทย์ลูกค้ามากกว่าว่าลูกค้าแต่ละท่าน ชอบแนวทางแบบไหนนะครับ P สองพันสิบสามก็อยากนำเสนอให้มาตรงการใช้งานแล้วก็ส่วนใครเนี่ยยังรู้สึกว่าอยากมาลอง test รถก่อนนะครับที่ร้านเราก็มี Legender ใส่ Tune Series เหมือนกันก็มาลองดูได้ว่าสิ่งที่เราพูดไปในคลิปคุณโอเคไหมคุณมาลองนั่งรถดูก่อนว่าเราทำไปแล้วมันจะตรงกับการใช้งานคุณจริงๆหรือเปล่า นะครับก็มาลองดูนะครับเพราะผมว่าวันนี้ลูกค้ามีสิทธิ์เลือกงานบริการไม่ว่าคุณจะไปเลือกบริการที่ไหนก็แล้วแต่เราก็อยากแฟร์ๆแชร์ข้อมูลกันตรงๆนะครับเชื่อผมอย่างหนึ่งเลยว่าตลาดกว้างนะครับยิ่งข้อมูลเยอะก็เป็นข้อดีกับลูกค้านะครับก็แนวทางผมก็จะคล้ายๆของการที่ผมทำรถ แนวที่สไตล์เราจะพยายามนำเสนอตลอด เนาะก็มีอะไรก็ลองมาปรึกษาแล้วกันนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับแล้วบางคันก็เจอปัญหามาก็ต้องมาคุยกันตรงๆว่ารถตั้งศูนย์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะอย่างอย่างรถ Fortuner เนี่ยบางคันก็เจอปัญหาเรื่องลูกเบี้ยวชอบลูดนะครับบางทีตั้งศูนย์มาปั๊บค่าเอ่อ caster ก็จะเพี้ยนยับเลยนะครับเวลาใช้ไปสักพักหนึ่งยางกินเป็นคลื่นไม่เท่ากันเพราะว่าการตั้งศูนย์ที่ไม่มีเครื่อง alignment ที่มันแบบได้มาตรฐานนะครับสิ่งนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับคนที่ขับ Fortuner อยู่ นะครับก็ ถ้าใครสนใจแล้วกันเนาะอยากมาเข้ามาใช้บริการที่ P สองพันสิบสาม ผมและทีมงานก็พร้อมให้ข้อมูลเสมอนะครับถ้าคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ P สองพันสิบสาม ด้วยขอบคุณครับ